สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้ครับทุกคนอยู่กับคุณครูสุดชิคและก็หน้าตาดีที่สุดในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือคุณครูพี่บาสนั่นเองครับ เย้ วันนี้ครับคุณครูพี่บาสนะครับ ได้เตรียมเนื้อหาเล็กๆน้อยๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ถือว่าไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับ มาให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ let's go แต่ก่อนที่เราจะไปขึ้นเนื้อหาของเราครับ คุณครูพี่บาสเนี่ยอยากจะให้ทุกคนครับได้ทำ3สิ่งที่คุณครูพี่บาสคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะทำนะครับ ในการที่เราจะเรียนเนื้อหาในวันนี้เนาะ อย่างแรกเลยคือทำจิตใจให้สงบก่อนเลยครับ เมื่อเราเนี่ยได้ทำจิตใจของตัวเองให้สงบแล้วเนี่ย เราก็จะพร้อมที่จะรับความรู้ที่คุณครูพี่บาสเตรียมมาให้กับทุกคนได้รับความรู้กันในวันนี้นั่นเองครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็คือการทำความเข้าใจครับ วันนี้คุณครูพี่บาสได้เตรียมเนื้อหามา เพื่อที่จะสอนในเรื่องของฟังก์ชันเชิงเส้นนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับทำความเข้าใจร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะไปทำข้อที่3พร้อมกันนั่นก็คือการทำโจทย์นั่นเอง เพื่อทบทวนว่าตนเองเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ เรามาเริ่มกันอันแรกก่อนนั่นก็คือการทำจิตใจของเราให้สงบก่อนนะครับ อย่างแรกคุณครูพี่บาสเห็นนะครับ ว่าตอนนี้ใน TikTok เองใน Facebook YouTube หรือ Google เองนะครับ ก็มีการ ถ่ายทอดเกี่ยวกับการทำจิตใจของตัวเองให้สงบอย่างไร แบบว่าใช้ในการเตรียมความพร้อมในการสอบหรือว่าในการอ่านหนังสือเล่นๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าคุณครูพี่บาสเนี่ยก็มีเทคนิคที่จะมาแชร์เล็กๆน้อยๆเนาะเป็นเทคนิคที่คุณครูพี่บาสเองก็ได้ใช้แล้วก็เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ นั่นก็คือการนั่งสมาธินั่นเอง ก่อนเราจะทำอะไรนะครับ ครูพี่บาสเนี่ยเหมือนกับจะทำการบ้านหรือว่าจะทำข้อสอบเนี่ยก็จะต้อง นั่งสมาธิก่อนนะครับ สัก 5 นาที 3 นาที 5 นาทีอย่างเนี้ยครับ เพราะว่าให้จิตใจของเราเนี่ย นิ่งนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปทำข้อสอบได้นะครับ หลังจากนั้นครับคุณครูพี่บาสก็จะหา inspiration นะครับว่าที่จะ proof ของที่จะเพิ่ม energy ให้กับตัวเองว่านี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเป็นแบบความฝันของเราก็ได้ แบบว่าอาจจะติดเลยว่า เมื่อนั่งสมาธิเสร็จแล้วก็ดูว่าสมมุติอยากเป็นหมอก็ฉันจะต้องเป็นหมอให้ได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเหมือนของคุณครูพี่บาสก็อย่างที่เห็นตอนนี้นี่ นี่นั่นคือ inspiration ของครูพี่บาสนะครับ โอเค แล้วก็นี่ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆละกันที่ อาจจะไม่รู้ว่าดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แล้วแต่บุคคลนะครับ แต่ครูพี่บาสก็อยากจะมาแชร์ว่า ครูพี่บาสได้ลองแล้ว แล้วมันก็ส่งผลดีจริงๆนะครับ โอเค เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหาของเรากันเลยดีกว่านะครับ นั่นก็คือเรื่องของฟังก์ชันเชิงเส้นนั่นเองครับ ซึ่งเราครับจะพิจารณาครับในฟังก์ชันที่อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ax บวก b นะครับ เมื่อ a และ b เป็นจำนวนจริงครับ แต่ว่า a เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับ 0 นะครับ ซึ่งจะมีลักษณะของกราฟเป็นเส้นตรงนั่นเองครับ เอ๊ะ ตอนนี้นักเรียนคงจะมีคำถามว่า เอ้า แล้วทำไม a ถึงต้องห้ามเท่ากับ 0 ล่ะ ในเมื่อพี่ครูพี่บาก็บอกเองว่า a เนี่ยเป็นจำนวนจริง แต่ 0 เนี่ยก็เป็นจำนวนจริงนะ เดี๋ยวครูพี่บาจะอธิบายให้ฟังอย่างนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่า a ของเราเนี่ยมีค่าเป็น 0 เราไปแทนค่า a เป็น 0 ในสมการ y เท่ากับ ax บวก b เนี่ย มันก็จะได้เป็น y เท่ากับ b ครับ ซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับ ฟังก์ชันคงตัวนั่นเอง ฟังก์ชันคงตัวนั่นเองครับ ซึ่งฟังก์ชันคงตัวเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่เป็นเส้นตรงที่ขนานกับแกน x นั่นเอง ซึ่งจะเห็นภาพดันข้างล่างนี้ครับ ก็จะเป็น กราฟนะครับที่เราเกี่ยวกับฟังก์ชันคงตัวนะครับ สำหรับกราฟของฟังก์ชัน เชิงเส้นนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นเส้นตรงแน่ๆแหละครับ และก็จะมีลักษณะ ดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยครับ เราจะมาพูดถึงกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นกำหนดด้วย y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ b เท่ากับ 0 นั่นเองครับ เมื่อ b เท่ากับ 0 ถ้าเราแทน b เป็น 0 ในสมการ y เท่ากับ ax บวก b ก็จะเหลือเป็นอะไรครับ เหลือ y เท่ากับ ax นั่นเอง หรือว่า y เท่ากับ ax บวก 0 นั่นเองครับ ดังตัวอย่างที่ 1 ครับ ตัวอย่างที่ 1 บอกว่าจงเขียนกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นต่อไปนี้บนระนาบเดียวกันนะครับ เขาก็บอกว่าเขาต้องการ y 1เท่ากับ 2x y 2เท่ากับ 3x y 3เท่ากับ 6x อยู่ใน กราฟระนาบเดียวกันนะครับ โดยนะครับเมื่อเราเห็นโจทย์แล้ว แน่นอนเลยเราสามารถที่จะแทนค่าลงไปได้เลยนะครับ แทนค่า x ลงไป เพราะว่าเราแทนค่า x ใดๆลงไป ก็จะได้ค่า y นั่นเอง เข้าใจไหมครับ น่าจะเข้าใจเนาะ เพราะว่าเมื่อเราแทนค่าอะไรก็ตามลงไปในค่า x ของเรา ก็จะได้ค่า y ออกมาเสมอนะครับ ซึ่งครูพี่วัดได้กำหนดมา 3 ตัวนะครับ นั่นก็คือจำนวนเต็มบวกก็คือ 1 จำนวนเต็ม 0 ก็คือ 0 แล้วก็จำนวนเต็มลบก็คือลบ1ที่คุณครูพี่บาสได้เตรียมมานะครับ ทั้ง 3 ตัวเลย ถ้าสังเกตดู y 1 y 2 และ y 3 นะครับ เราก็นำค่า x นะครับไปแทน แล้วก็จะได้ค่า y ออกมานะครับ เดี๋ยวคุณครูพี่บาสจะยกตัวอย่างเหมือน y 1 อย่างเงี้ยนะครับ เราเอาค่า 1 ลงไปแทนในค่า x 2 คูณ 1 ก็จะได้ 2 เห็นไหมครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยไม่ได้มีอะไรยากนะครับ หลังจากที่เราได้ลักษณะแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ ที่เป็นตารางแบบด้านข้างนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำกราฟเหล่านี้ละครับมาไปตารางเหล่านี้ละครับ มาแปลงเป็นกราฟนั่นเอง กราฟก็จะอยู่ด้านนั้นเหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะกราฟเนี่ยก็จะเป็นดังภาพนะครับ ต่อไปคุณครูพี่บาสจะพาทุกคนไปรู้จักข้อสังเกตลักษณะกราฟของ y เท่ากับ ax บวก b เมื่อ b เท่ากับ 0 นะครับ โดยลักษณะที่เป็นข้อสังเกตที่สามารถที่จะเห็นได้เลยนะครับ นั่นคือกราฟจะผ่านจุด 00 ทุกกรณีลูก เห็นไหม เห็นไหม เห็นในภาพของเราไหมด้านขวาเห็นนะครับ เพราะว่าจะมีลักษณะของการผ่านจุด 00 ด้วยกันทั้ง 3 เส้นเลยนะครับ แล้วก็ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่า a เนี่ยมีค่ามากขึ้น กราฟจะเบนเข้าหาแกน y แต่ถ้า a มีค่าน้อยลงเนี่ย กราฟจะเบนเข้าหาแกน x นั่นเอง เราสามารถดูได้ง่ายๆเลยนั่นก็คือ y 1 กับ y 3ลูก y 1 นะครับ y 1 เท่ากับ 2x ซึ่งค่า a เนี่ยก็คือ 2 ถูกไหม 2 แต่ว่า y 3 เนี่ยเท่ากับ 6x ค่า a ก็คือ 6 y 3 เนี่ยมีค่า a ที่มากกว่า และ y 1 มีค่า a น้อยกว่า ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ดูที่ y 1 y 1 นะครับ ก็จะมีลักษณะของกราฟที่จะเบนเข้าหาแกน x เนาะ แต่ในส่วนของ y 3 ที่เป็น 6x เนี่ย เรากราฟจะมีลักษณะเบนเข้าหาแกน y นั่นเองครับ ไม่ยากเลยเห็นไหม ตัวแรกก็ผ่านได้ง่ายๆเลยนะครับ เราไปกันที่กราฟอย่างที่2นะครับ นั่นก็คือ กราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นกำหนดด้วย y เท่ากับ ax บวก b นะครับ เมื่อ b ไม่เท่ากับ 0 นั่นเองนะครับ โดยในลักษณะนี้นะครับก็จะ ใช้เป็น y เท่ากับ ax บวก b นะครับ ดังตัวอย่างที่ 2 ครับ จงเขียนกราฟของฟังก์ชันเชิงเส้นต่อไปนี้บนระนาบเดียวกัน โจทย์บอกมาข้อ 1 นะครับ y 1เท่ากับ x บวก1 y 2เท่ากับ x บวก2 y 3เท่ากับ x บวก4นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการหากราฟแบบนี้นะครับ แน่นอนครับ เราจะใช้การหาจุดตัดแกนนั่นเอง ซึ่งมันจะมีทั้งหมด 2 แกนเนาะก็คือแกน x และแกน y นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาหาจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y กันเลยดีกว่านะครับ จากข้อที่ 1 นะครับ y 1ครับเท่ากับ x บวก 1 เรามาหาจุดตัดแกน x ของ y 1กันก่อน โดยเราจะให้ y มีค่าเป็น 0 นะครับ จะได้ว่านะครับเราแทนค่า 0 ลงไปในสมการ y 1เท่ากับ x บวก1นะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีค่า x เท่ากับลบ1นั่นเองครับ ดังนั้นครับคู่อันดับ x y นะครับก็จะเท่ากับลบ1 0นะครับ จุดตัดแกน x ของเรานะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นคู่อันดับก็คือลบ1 0นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาหาจุดตัดแกน y กันต่อเลยดีกว่า ก็คือจุดตัดแกน y ของ y 1นะครับ โดยเราจะแทนค่า x เป็น 0 นะครับ จะได้ว่า y 1เท่ากับ x บวก1นะครับ แทนค่า x ด้วย 0 นะครับ ก็จะได้ว่า y 1เนี่ยเท่ากับ 1 นะครับ ดังนั้นคู่อันดับ x y ก็จะเท่ากับ 0 1 นั่นเองครับ จุดตัดแกน y ของ y 1ก็จะเป็น 0 1 นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็ไปลงกราฟได้เลยนะครับ เรามาต่อกันนะครับ เมื่อกี้ละเอียดมากๆ ต่อไปขออนุญาตเร็วนิดนึงนะ เพราะว่าน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ จาก y 2ครับเท่ากับ x บวก2นะครับ จุดตัดแกน x ของ y 2ก็คือลบ2 0 และจุดตัดแกน y ของ y 2เท่ากับ 0 2 นั่นเองครับ แล้วก็จาก y 3เท่ากับ x บวก4จุดตัดแกน x ของ y 3ก็คือลบ4 0นะครับ จุดตัดแกน y ของ y 3นะครับก็คือ 0 4 นั่นเองครับ และเราก็ทำการแทนลงไปในกราฟนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะกราฟก็จะเป็นประมาณดังภาพนี้เลยนะครับ จะมีลักษณะที่เป็นไม่ได้ผ่านจุด 0 0 นะครับ แต่ว่าจะมีการผ่านจุดตัดแกนทั้งแกน x และแกน y เลยนะครับ เรามาถึงช่วงสนุกกันแล้ว นั่นก็คือช่วงของการประลองโจทย์นั่นเอง โดยคุณครูพี่บาสเนี่ยได้ไปสหาแบบว่าข้อสอบ หรือว่าเป็นพวก โจทย์เล็กๆน้อยๆที่จะมา ปลุกenergy ให้ทุกคนเนี่ยอยากจะลองทำกันบ้างนะครับ ซึ่งก็เตรียมมาประมาณ 3 โจทย์ด้วยกัน แต่เป็น 3 โจทย์ที่ครูพี่บาสมองว่าไม่ได้ยากเลย ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราแน่นอนครับ เราไปเริ่มกันข้อแรกกันเลยดีกว่า เห็นไหมข้อแรกก็ไม่ยากแล้ว ข้อแรกก็ไม่ยากแล้ว โจทย์ข้อแรกก็คือ ฟังก์ชันในข้อใดไม่มีจุดตัดแกน x กอไก่ y เท่ากับ 6 ขอไข่ y เท่ากับ 3x ลบ 5 คอควาย y เท่ากับ 5x บวก 1 และงองู y เท่ากับ 2x บวก 3 ถ้าครูพี่บาสเจอข้อสอบแบบนี้นะ ครูพี่บาสบอกเลยว่าครูพี่บาสจะรักครูคนที่ออกแบบนี้มากๆ เพราะว่า คือมันง่ายมากถ้ามองจริงๆอะนะครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ตอบได้ไหมเอ่ย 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 ครูพี่บาสเชื่อว่าทุกคนตอบได้ แต่ครูพี่บาสจะเฉลยนะครับว่าข้อนี้เนี่ย ฟังก์ชันในข้อใดไม่มีจุดตัดแกน x นั่นก็คือ ข้อกอไก่นั่นเอง ข้อกอไก่บอกว่า y เท่ากับ 6 y เท่ากับ 6 เห็นไหมเอ่ยว่า y เท่ากับ 6 เนี่ย 6 ก็คือค่า b นั่นเอง y เท่ากับ b คืออะไรเอ่ย ฟังก์ชันคงตัวนั่นเอง แสดงว่ากอไก่เนี่ยเป็นฟังก์ชันคงตัวนะครับ ขอไข่ คอควาย และงองูเนี่ยมีลักษณะเป็นฟังก์ชันเชิงเส้นนั่นเองครับ เห็นไหม แค่ข้อแรกก็ไม่ยากแล้ว ครูพี่บาสเชื่อว่าทุกคนทำมันได้นะครับ เราไปต่อกันเลยดีกว่า โจทย์ข้อนี้ หาจุดตัดแกน x และแกน y ของกราฟต่อไปนี้นะครับ โดยโจทย์ให้มา 1.1 ก็คือ y เท่ากับ x ลบ 9 นั่นเอง ซึ่งครูพี่บาสว่า มันไม่ได้ยากนะ ถ้าทุกคนได้ฟังครูพี่บาสอธิบายไปนะครับ หาจุดตัดแกน x และหาจุดแกน y นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวครูพี่บาสจะอธิบายแล้วก็เฉลยโจทย์ข้อนี้ให้ทุกคนได้ รู้กันนะครับ มาเลย นะครับ ข้อแรกก็คือหาจุดตัดแกน x และก็จุดตัดแกน y ของกราฟ ซึ่งก็คือเป็น y เท่ากับ x ลบ 9 นั่นเอง โดยเราเริ่มจากการหาจุดตัดแกน x กันก่อน โดยเราจะแทนค่า y เท่ากับ 0 นะครับ ในสมการ เราก็แทนค่าเลยครับ แทนค่า y ของเราให้เป็น 0 ครับ แทนลงไปนะครับ จาก y เท่ากับ x ลบ 9 นะครับ ก็จะเป็น 0 เท่ากับ x ลบ 9 เพราะว่าเราแทนค่า y เป็น 0 เนาะ ก็จะได้ค่าเป็น x เท่ากับ 9 นั่นเองครับ ต่อไปครับหาจุดตัดแกน y นะครับ โดยเราจะแทนค่า x เป็น 0 นะครับ แทนค่าลงไปก็จะเป็น y เท่ากับ x ลบ9นะครับ แทน 0 ลงไปในค่า x นะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับ0ลบ9นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่า y ก็จะเท่ากับลบ9นะครับ ดังนั้นครับ จุดตัดแกน x ก็คือจุด 9 และ 0 นั่นเอง แต่จุดตัดแกน y คือจุด0ลบ9นั่นเองครับ และก็จะมีลักษณะของกราฟอย่างด้านบนนั้นเลยนะครับ ลักษณะของกราฟก็จะเป็นเส้นตรงนะครับ นะ โดยผ่านจุดตัดทั้งจุดตัดแกน x และแกน y นะครับ ข้อนี้นะครับครูวิวัฒน์บอกว่ามันไม่ได้ ยากและไม่ได้ซับซ้อนมากนะครับ เพราะถ้าทุกคน ฟังคุณครูวิบาสมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ยจะเข้าใจมากว่าข้อแบบนี้คือแบบ simple มาก มันสามารถถ้าสมมุติเราเจอข้อสอบแบบนี้ในห้องสอบเราสามารถเก็บคะแนนได้เลยทันทีนะครับ เราไปต่อกันที่ข้อต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ไฟกำลังมา เรามากันที่ข้อนี้เลยดีกว่า หาจุดตัดแกน x และจุดตัดแกน y เหมือนเดิมครับ แต่โจทย์ก็จะเป็น y เท่ากับลบ x ลบ3นั่นเองครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครูวิบัติอธิบายเลยนะครับ บางหนึ่ง <laughs> นะครับ จากโจทย์นะครับก็คือ y เท่ากับลบ x ลบ3นะครับ โดยเรานะครับจะหาจุดตัดแกน x นะครับ โดยจะแทนค่า y เป็น0ลูก นะครับ โดยเราจะแทนค่า y เป็น0นะครับ จาก y เท่ากับลบ x ลบ3ก็จะเป็น0เท่ากับลบ x ลบ3ค่า x ก็จะเท่ากับลบ3นั่นเองครับ ต่อไปเรามาหาจุดตัดแกน y กันต่อเลยดีกว่า โดยเราจะแทนค่า x เป็น0ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก y เท่ากับลบ x ลบ3เนี่ย แทนค่า0ลงไปใน x นะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับลบ0ลบ3นะครับ ค่า y ก็จะเป็นลบ3นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยจุดตัดแกน x ก็จะคือ จุดลบ3 0นะครับ ส่วนจุดตัดแกน y ก็คือจุด0ลบ3นั่นเองครับ กราฟก็จะเป็นอย่าง โอ๊ยลืมอธิบายกราฟเมื่อกี้ I'm so sorry นะครับ ลักษณะของกราฟก็จะเป็นดังภาพนะครับ นี่ ถ้าเราหาจุดตัดได้กราฟไม่ยากเลย นะครับ ถ้าเราหาจุดตัดมันได้ เราสามารถไปลงกราฟมันได้เลยนะครับ ไปต่อกันเลยดีกว่า ลองคิดดูแล้วเดี๋ยวหนูจะติดใจ อันนี้นะครับก็จะเป็นโจทย์ที่คุณครูพี่บาสได้ไปหามานะครับ ก็จะเป็นข้อสอบเนาะ เป็นข้อสอบแบบว่า simple มากๆ ให้ ท่านผู้ชมที่ได้ชมอยู่ในวันนี้ ได้ไปลองคิดกันดูนะครับว่าเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะครับเราไปเปิดโจทย์กันเลยดีกว่า ฝากไปคิดเล่นๆแล้วกันนะครับ โจทย์ก็จะมี 3 ข้อด้วยกันนะครับ ซึ่งครูพี่วัดดูแล้วเนี่ย เกี่ยวกับฟังก์ชันเชิงเส้นหมดเลย ไม่ยาก ไม่ยากเลยจริงๆ ถ้าทุกคนเข้าใจ แล้วก็ฟังครูพี่บาสมาตั้งแต่แรกเนี่ย สามารถทำโจทย์ทั้ง 3 ข้อนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ให้ทุกคนแคปก่อน แคป 1 เดี๋ยวให้ครูพี่บาสโพสต์ก่อน แคป 1 แคป 2 แคป 3 น่าจะได้แล้ว <laughs> นะครับ แคป 3 ช็อตผ่านนะครับ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการอธิบายเกี่ยวกับฟังก์ชันเชิงเส้นที่ครูพี่บาสได้เตรียมเนื้อหามาให้กับทุกคนในวันนี้นะครับ หวังว่า ทุกคนที่ได้รับชมฟังก์ชันเชิงเส้นที่ครูพี่บาสอธิบายไปคงจะ เข้าใจนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าครูพี่บาสอธิบายผิดไป หรือว่าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดที่ครูพี่บาสพูดไปอะไรอย่างนี้ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอกระซิบนิดนึง ขอกระซิบถึง คุณครูออกข้อสอบคณิตศาสตร์พื้นฐานของเราว่า อย่าออกข้อสอบยากเกินนะครับ ออกแบบว่าน่ารักน่ารักละกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูพี่บาสนะครับ นายเกรียงเดช รักถิ่นเดิม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 นะครับ เลขที่ 3 ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับฟังก์ชันเชิงเส้นไว้เพียงแค่นี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย